ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็มาอัปเดตข่าวสารในเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาประกันสังคมนะคะ หลายๆคนวิตกกังวลกันนะคะ บางคนคนอื่นได้แล้ว แต่เรายังไม่ได้โดยเฉพาะมาตรา 40 ใช่ไหมคะ กังวลกันมากมายเลยทีเดียวคลิปนี้มาแจ้งเลยนะคะ ว่าพรุ่งนี้วันที่ 30 กันยายนนะคะ เขาจะโอนกันอีกรอบนะคะ ให้กับคนที่เก็บตกผู้ที่โอนไม่สำเร็จนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงเรามาติดตามกันนะคะ สำนักงานประกันสังคมนะคะได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และ 40 ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือนในรอบ 2 ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 7 กันยายน 64 นะคะ โดยประกันสังคมจะเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนของผู้ประกันตนนะคะ โดยได้เริ่มนะคะจ่ายเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 28 กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ให้กับผู้ประกันตนทั้ง 3 มาตรา ตั้งแต่คนละ 2,500 บาทจนถึง 5,000 และ 10,000 บาท ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็มีให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้ม ผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือน ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มผู้ประกันตนมาตรา 40 รอบ 2 ในพื้นที่ 13 จังหวัด ผู้ประกันตนมาตรา 33 รอบที่ 2 ในพื้นที่ 13 จังหวัด ที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือน และผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 3 จังหวัด โดยทั้งนี้นะคะในวันที่ 30 กันยายน 64 ประกันสังคมจะโอนเงินเก็บตกให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ผู้ที่โอนไม่สำเร็จนะคะอย่างไรก็ตามช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ยังมีผู้ประกันตนจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับสิทธิการเยียวยา สำนักงานประกันสังคมจึงเปิดให้ใหม่นะคะ หากไม่ได้รับสิทธิ์ให้ยื่นทบทวนได้ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคม 64 โดยสำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนรอบเก็บตกให้ทุกสัปดาห์จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 เลยนะคะ ค่ะซึ่งหากใครนะคะเช็คสิทธิ์แล้วยังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็ให้เริ่มนะคะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้แล้วนะคะ จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ โดยสามารถดาวน์โหลดเอกสารแบบคำขอทบทวนสิทธิ์เยียวยาได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม .go.th นะคะ และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนส่งมาทางไปรษณีย์ลงทะเบียนถึงสำนักงานประกันสังคมที่สะดวกใน 29 จังหวัดสีแดงเข้ม ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ตุลาคมนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 กด 1 สำนักงานประกันสังคมได้เลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือสรุปข่าวในการเยียวยาล่าสุดนะคะ เขาก็จะจ่ายอีกครั้งในพรุ่งนี้ 30 กันยายนนะคะ หากใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐ สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้จากเว็บไซต์ www.bangkokinside.com ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละ98 บาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ